สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยอยู่กับพร้อมเองสมพงษ์และวันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาเล่นเกม Melon Playground แต่พร้อมจะมาเล่น Roblox ที่ทุกคน เคยเล่น ใช่ เคยเล่นกันแน่นอน บางคนที่ไม่รู้จักนี่ไม่ใช่คนแล้วนะ ควรรู้จัก Roblox ได้แล้วนะ เพราะ Roblox นี่ดังมากๆและนี่คือตัวละครผม อ้าว มีตามากมาย ถ้าตัวละครนี้ทำเออ น่าจะ ปีหนังมันเออ แล้วผมก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Tower of Hell ใช่ Tower of Hell หอคอยแห่งนรกที่ทุกคนต้องหัวร้อน เพราะว่ามันยาก และเราจะไปเล่นด้วยกัน เฮ้ย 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 กดไม่ขึ้น โอเค เข้าไปกันเลย ตุดตุด ตุดตุด รอว่าจะได้ผลหรือเปล่า โอ้ มันกลายเป็นแนวนอนไปแล้วเออ อืมโอเค เราเข้ามาแล้วเซิร์ฟโคตร lag เพราะว่าโทรศัพท์นี่มันเก่าแล้วโอ้โห โอเค เอามาเล่นกันเลย โอ้ no มีคำหยาบ ผมไม่สามารถเซ็นเซอร์ได้ก็ขอ YouTube ว่าอย่าแบนผมได้ไหมเพราะว่า มันมีคำหยาบ น่ามาถึงตายเลย ไม่น่าพูดเลย <laughs> พูดปุ๊บตายปั๊บอืม โอเค ถ้าถ้าผมเงียบแสดงว่าผมกำลังตั้งใจนี่อยู่โอเคโอ้ยผ่านมาหนึ่งนาทีด้วยเหรอโอ้โห ขอเงียบนะครับ อะ no เลยทุกวันเลยปะเนี่ย เราห้ามหัวร้อนเพราะนี่คือภารกิจจาก ป๊อปแคท ใช่ อีป๊อปแคท ไม่ใช่หรอกภารกิจมาจากผู้กำกับ ที่ให้ มาเล่นเกมหัวร้อนนี้ ใช่มันหัวร้อนมากๆ อะ เฮ้ยเอ้า เอ้า เอ้า อะ ผู้กำกับบอกว่านี่คือบทที่หนึ่ง
ขายไอ้นั่นมาให้เรายังอ่ะ ใบเสร็จรับเงิน
มันคือบทที่หนึ่ง มันคือบทที่หนึ่ง อะ ห้า บทที่หนึ่งคือความอดทน ไม่รู้เดี๋ยวก็มีบทที่สองมั้งบทที่สองไง อืม อืม โอ้ยหล่นอีกแล้ว หล่นทุกวันเลยปะเนี่ยโอ้ แลบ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  แลบแลบ อะ
ไปเบิกค่า
อะ อะ
อุดหนุน
มันตายได้ไง เออ บักตายตลอดโอ้โหไอ้คนสีดำนี่ไปแล้วโอ้โห มีแต่คนเทพ เซิร์ฟนี้มีแต่คนเทพเทพตรงไหนวะเนี่ย แกดูข้างล่างสิ คุณดูข้างล่างขอโทษที่พูดคำหยาบเอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้มันยิ่งพูดมันยิ่งตายไปเนี่ยเออ Yes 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 ก็จะได้ไปผ่านตัวต่อไปเอา Oh no what is it Yes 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 ไปกันเลย มาเอากดประตูไปแล้ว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  เฮ้ยมันอ้า นี่ขนาดผมรหัสระดับหกแล้วโห ทำไมภารกิจนี้มันช่างยากบทนี้มันช่างยากมันยากมากๆ very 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 hard very hard
ไม่ใช่
It's out
ที่มันมี
no
ฝากมาเหรอ
It's so very hard man คนมัน so very hard พาผมไปโปรทาวเวอร์เพื่อมันจะอ่านกันง่ายกว่านี้
บอกฝากเตยมา
อืมไปโปรทาวเวอร์ใช่ ไปโปรทาวเวอร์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 แล้วทำไมต้องเอาเสียงซ้ำด้วยโอ้โห ระดับสองระดับสามระดับสี่ระดับห้าระดับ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 หก ไม่ช่วยเลยเลย เออขอบคุณที่จ่าย จ่ายกระโดดสูงให้เพราะว่ากระโดดสูงนี่มันดีที่สุดในโลกแล้วดีมาก มันดีโอ้โหใครด่าวเนี่ย มาเลย ดี ที่สุด ที่ มีมาแล้ว อ้าวตาย โอเคเอาไว้แค่นี้แหละ บทนี้มันช่างยาก